อาจจะเป็นแผ่นดิสตรงนี้ก็ได้นะที่อยู่ตรงกลางนั่นไง สมบัติที่หวนคืนอัปเดตเลยเปิดกลไกโบราณสถาน นี่ ว้าว โอ้พระเจ้า มากันใหญ่เลยครับท่าน เย้
What's the hurry?
โอเค ต้องใช้บาบาร่าแล้วก็ ลิซ่า โอเคแล้วก็ใช้น้ำอาตีน้ำแข็ง
Don't push your luck.
ฆ่าตายเป็นตัวตัวอุ้ย โอ้ยอะไรจะเยอะแยะจะแปะไก่เนี่ย โอ้ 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 โอ้ย ใจเย็นพวก อันตีก่อน อันตีน้ำเติมพลังซะเลย โอเค อันตีล่ม โอ้ยโอ้ จะดูขนาดนั้น เกลิซ่า โอเค ใช้ไฟฟ้ากันน้ำ
Come a little closer.
โอเค แล้วก็ น้ำ โอเค ตัวกลางจะตายแล้ว โอ้ โอ้ย
You're in for a little.
เจตายไปหนึ่งตัว
Come a little closer.
โอเค
Come a little closer.
แล้วก็ตัวน้ำ ตัวสายฟ้า พิซซ่า
You're in for a little shock.
โอเค ulti ไฟฟ้า โอ้โห มันช่างจะ โอเคตัวน้ำ ต่อสลับกันไปเรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัว โอเค ลิซ่าตกน้ำแล้วดีมาก หยุดใน น้ำดีแล้ว
You're in for a little.
เรียบร้อย จริงๆได้จะล่อลงน้ำนะ โอ้นี่ไง ใต้น้ำมันมีเหมือนคล้ายๆสมบัติ ว้าว สุดยอด อ้าว ไม่ได้ Chaos Device ใช่ไหม เดี๋ยวดูดิ ไม่มีดอก Chaos Device เลย แสดงว่าเป็น มอนของเฟสนะ ไม่สามารถฟาร์มได้ โอเค เริ่มกลไก โอ้ สวยงาม โอ้ สุดยอด เท่านี้ก็สมบัติที่หวนคืน quest ก็ได้รับสมบัติแล้ว สวยงาม โอ้ เป็นแท่น3แท่น เก Luxurious Chest โอ้เย่ สวยงาม ได้เบอร์ สีดาวหน้ากากมา สวย สุดยอด โอเค แล้วก็ตอนนี้ ย่อ สวยงาม อลังการมาก เฟสนี้ ก็คือกลับมาที่สระน้ำตรงกลาง ทางใต้ โซนใต้ของกุยหลีเพลนะ ทางเหนือของซากปรักหักพังนั่นเอง กุยหลีเอสเซมบลี สวยงาม โอ้ เฟสนี้สุดยอด